สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เกษตรอินทรีย์ ทางรอดของเกษตรกรไทย สร้างรายได้ยั่งยืน ปลอดภัยต่อสุขภาพ ฟังดูน่าสนใจใช่ไหมคะ เป้าหมายการเรียนรู้ของเราในวันนี้คือ อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าทำไมเกษตรอินทรีย์ถึงสำคัญกับเกษตรกรไทย และทำไมมันถึงเป็นทางเลือกที่ยั่งยืน และดีต่อสุขภาพของเราทุกคน แต่ก่อนอื่นลองนึกภาพตามนะคะ ภาพของทุ่งนาสีเขียวขจีที่เต็มไปด้วยรวงข้าวสีทองอาราม แสงแดดยามเช้าสาดส่องลงมา ชาวนากำลังยิ้มแย้มเก็บเกี่ยวผลผลิตด้วยความภาคภูมิใจ แต่เบื้องหลังภาพที่สวยงามนี้อาจซ่อนปัญหาที่น่ากังวลใจอยู่ นั่นคือการใช้สารเคมีในการเกษตรที่ส่งผลเสียต่อทั้งสุขภาพของเกษตรกร สภาพแวดล้อม และผู้บริโภค เกษตรอินทรีย์จึงเข้ามามีบทบาทสำคัญในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ แล้วเกษตรอินทรีย์คืออะไรกันแน่ เกษตรอินทรีย์ก็คือระบบการทำการเกษตรที่เน้นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่า ลด ละ เลิกการใช้สารเคมีสังเคราะห์ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมี ยาฆ่าแมลง หรือสารกำจัดวัชพืช แต่หันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ เช่น ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก และการควบคุมศัตรูพืชโดยวิธีธรรมชาติ เช่น การใช้แมลงตัวห้ำหรือการปลูกพืชหมุนเวียน คิดภาพตามนะคะ แทนที่เราจะพึ่งพาสารเคมี เราใช้ปุ๋ยที่ทำจากเศษอาหารเหลือทิ้งในครัวเรือน หรือมูลสัตว์ที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น นอกจากจะช่วยลดต้นทุนแล้ว ยังเป็นการรักษาสภาพดินให้ดีอีกด้วย ทำไมเกษตรอินทรีย์ถึงสำคัญ ข้อแรกเลยคือเรื่องสุขภาพ เกษตรกรที่ทำเกษตรอินทรีย์จะไม่ต้องเสี่ยงกับสารเคมีอันตรายที่อาจทำให้เกิดโรคร้ายต่างๆ ผู้บริโภคเองก็จะได้ทานผักผลไม้ที่ปลอดภัย ไร้สารตกค้าง สบายใจหายห่วง ข้อ 2 คือเรื่องสิ่งแวดล้อม เกษตรอินทรีย์ช่วยรักษาสภาพดิน น้ำ และอากาศให้ดีขึ้น ลดการปนเปื้อนของสารเคมีในแหล่งน้ำ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อน และข้อสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กัน คือเรื่องรายได้ เกษตรอินทรีย์อาจมีต้นทุนในการเริ่มต้นที่สูงกว่าการทำเกษตรแบบเดิม แต่ในระยะยาวจะช่วยลดต้นทุนการผลิต และยังสามารถขายผลผลิตได้ในราคาสูงกว่า เพราะผู้บริโภคส่วนใหญ่ยินดีจ่ายเงินเพิ่มขึ้น เพื่อซื้ออาหารที่ปลอดภัยและดีต่อสุขภาพ ยกตัวอย่างเช่น คุณลุงสมชาย เกษตรกรจากจังหวัดสุพรรณบุรี ที่เคยใช้สารเคมีในการทำนา แต่หลังจากหันมาทำเกษตรอินทรีย์ ลุงสมชายบอกว่า เมื่อก่อนต้องกังวลเรื่องสุขภาพตัวเอง กลัวสารเคมี แต่ตอนนี้สบายใจขึ้นเยอะ ผลผลิตก็ดีขึ้น แถมขายได้ราคาดีกว่าเดิมอีก แล้วเราจะนำความรู้เรื่องเกษตรอินทรีย์ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง ง่ายๆเลยค่ะ เริ่มจากการเลือกซื้อผักผลไม้จากแหล่งที่เชื่อถือได้ เลือกซื้อสินค้าเกษตรอินทรีย์ที่มีตราสัญลักษณ์รับรอง หรืออาจจะลองปลูกผักสวนครัวไว้ทานเองโดยไม่ใช้สารเคมีก็ได้ค่ะ สรุปง่ายๆ เกษตรอินทรีย์ไม่ใช่แค่เทรนด์แต่คือทางเลือกที่ยั่งยืนสำหรับเกษตรกรไทย เป็นทางออกที่จะช่วยให้เรามีอาหารที่ปลอดภัย สุขภาพดี และรักษาสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่ต่อไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน